ราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ เป็นเรื่องที่ผมติดตามเรื่องนี้มาครั้งนี้เป็นการนำเสนอน่าจะเป็นครั้งที่สามเลยครับ ตั้งแต่มีข่าวนี้มานะครับ แล้วก็ได้มาจากสื่อเดียวก็คือทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ขอเกาะติดเกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องราวของบ้านสุชาวดี ซึ่งอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ถ้าเผื่อจะสรุปง่ายๆก็คือว่าเป็นบ้านมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างแต่ว่าเป็นการรุกที่สาธารณะครับ แล้วก็มีการร้องว่าสถานที่ดังกล่าวนี้นะครับ เป็นการรุกที่สาธารณะ ทีนี้ก็จำเป็นต้องมีคำสั่งให้มีการรื้อถอน แต่ว่าจนถึงบัดนี้ครับ ยังไม่สามารถรื้อถอนได้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ กับที่ตรงนี้ครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์เขาก็เกาะติดเรื่องนี้มานะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่รื้อถอนนี่ครับ อยู่ในพื้นที่กว่า สิบเอ็ด ไร่ครับ แล้วถามว่าจะรื้อได้หรือไม่ได้อย่างไรครับ อ่ะ เราไปดูกันนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชม Manager ออนไลน์ที่มีการเกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็บ้านสุขาวดีที่ว่านี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่เอกชนลงทุน เพื่อที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็พูดง่ายๆว่าดึงคนเข้าจังหวัด แต่บังเอิญว่าไปสร้างอยู่ในพื้นที่สาธารณะทีนี้ครับ ก็คือไปรุกที่ที่ไม่ใช่ที่ของตัวเองครับ มันก็เลยทำให้มีคนร้องขึ้นมาทีนี้ครับ ซึ่งถ้าเผื่อเป็นประเทศจีนนะฮะ ถ้าเผื่อใครที่ติดตามข่าวในประเทศจีนนี่ แม้แต่ประเทศไทยเราเอง ถ้าเผื่อเราไปรุก ที่สาธารณะนะครับ เขาก็ต้องสั่งมีการรื้อถอน แต่ว่าเจ้านี้ครับ แม่ ถือว่าแข็งโป๊กเลยนะครับ ยังไม่สามารถทำอะไรได้ครับ ประเทศจีนนี่เขาสั่งรื้อเลยครับ หมู่บ้านจัดสรรนี่ครับ ที่ไปรุกที่บนเขานี่ครับ เป็นจำนวน เรียกว่าพันหลังคาเรือนนะครับ สั่งรื้อทันทีเลยครับผม เพราะว่าเขาใช้ระบบแบบสังคมนิยมนะฮะ ก็คือ ไม่มีฝ่ายค้าน มีแต่พรรคคอมมิวนิสต์เป็นรัฐบาลนะครับ แล้วก็บริหาร ทีนี้ก็ทำให้เขาเองก็ได้รับการยอมรับ เพราะว่าเขาสามารถขจัดคนจนได้ สร้างความอิ่มมีพีมันให้แก่พี่น้องประชาชนได้ ชาวบ้านก็ยอมรับ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่เลยเถิดทีนี้ครับ รัฐบาลก็จัดการครับ อ่ะ เรากลับมาดูกันนะครับ โดยทางด้านศูนย์ข่าวของ Manager ออนไลน์ที่ศรีราชาบอกว่ารื้อไม่ได้หรือไม่ได้รื้อครับแน่คำถามมีสองประเด็นนะฮะรื้อไม่ได้หรือไม่ได้รื้อครับ บ้านสุขาวดีที่รุกที่สาธารณะสิบเอ็ดไร่ ยิ่งนานวันยิ่งเงียบหายครับ จนชาวบ้านตั้งคำถามสุดท้ายเมืองพัทยาจะปล่อยผ่าน เช่นโครงการใหญ่รุกที่สาธารณะที่วันนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเลยครับ จากกรณีที่นายเกียรติศักดิ์ศรีวงชัยรองปลัดเมืองเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายคริสเชิดสุริยาครับหัวหน้าฝ่ายควบคุมอาคารสำนักงานการช่างเมืองพัทยาได้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บ้านสุขาวดีตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเพื่อปิดหมายประกาศยกเลิก คำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และก็ และก็การปิดหมายประกาศคำสั่งแบบคสาม คสี่ คเจ็ด และคสิบ บริเวณอาคารสามหลังซึ่งลงนามโดยนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาหลังตรวจพบว่ามีปัญหาการบุกรุกที่สาธารณะและก็มีการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตครับรวมทั้งอาคารที่มีการก่อสร้าง ไม่ได้ระยะตามแนวร่นของระดับน้ำทะเลในระยะ ยี่สิบ เมตรตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมครับ โดยการดำเนินงานดังกล่าวนี้เป็นการดำเนินงานในรอบที่สองหลังออกประกาศคำสั่ง ในครั้งแรก นะครับบ้านสุขาวดีในนามของบริษัท Health Food International Thailand จำกัดได้อุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จังหวัดชลบุรีซึ่งผลการพิจารณาปรากฏว่าประกาศคำสั่งเมืองพัทยายังไม่ครบองค์ประกอบและก็เหตุผลในการรื้อถอนไม่ครบถ้วนจึงให้มีการดำเนินการใหม่ครับโอ้ว่าอย่างนั้นเลยครับ ในขณะที่ทางด้านเมืองพัทยาที่นี่ครับ ในขณะที่เมืองพัทยาระบุว่าที่ผ่านมานี้เมืองพัทยาได้แจ้งหนังสือไปยังบริษัท Health Food International จำกัด หลังตรวจพบว่ามีการก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมปิดหมายตามพรบควบคุมอาคารเรื่องการระงับการใช้ห้ามก่อสร้างดัดแปลงและก็ให้ทำการรื้อถอนออกจากพื้นที่ตามคำสั่งแบบคสาม คสี่ คเจ็ด และก็คสิบ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโดยมีสามอาคารที่เข้าข่ายการกระทำผิด เป็นการผิดขั้นตอน ประกอบไปด้วยอาคารที่สี่ซึ่งเป็นอาคารโครงการเหล็กสองชั้นขนาดนะครับ สิบแปดจุดสาม คูณ ห้าสิบห้าจุดสาม เมตรจำนวนหนึ่งหลังและก็ประและก็ป้ายโครงการเหล็กขนาด สิบคูณสิบสาม เมตรจำนวนสองป้ายซึ่งพบว่าเป็นการก่อสร้างบนพื้นที่สาธารณะหรือมีการบุกรุกที่ดินขนาดสิบเอ็ดไร่และก็หนึ่งงานครับ นะฮะ สิบเอ็ดไร่และก็หนึ่งงาน ส่วนอาคาร B เป็นอาคารคสลหนึ่งชั้นขนาด สามสิบห้าคูณสี่สิบ เมตรจำนวนหนึ่งหลังที่พบว่ามีพื้นที่บางส่วนของอาคารก่อสร้างทับแนวระยะถอยร่นจากระดับน้ำทะเลและก็อาคาร C ที่เป็นอาคารคสลหนึ่งชั้นขนาด ห้าคูณสิบห้า เมตรจำนวนหนึ่งหลังที่พบว่าทั้งอาคารอยู่แนวอยู่ในแนวถอยร่นจากระดับน้ำทะเลเช่นเดียวกัน มีทั้งหมดสามส่วนนะครับส่วนหนึ่ง รุกเข้าไปในที่สาธารณะครับ อีกส่วนหนึ่งรุกเข้าไปในที่ถอยร่นระยะห่างจากชายทะเล บางส่วนและอีกส่วนหนึ่ง อยู่ในแนวถอยร่นทั้งหมดเลยครับ นี่ความผิดมีอยู่ทั้งหมดสามจุดด้วยกัน อีกทั้งขั้นตอนทั้งหมดมีการตรวจสอบจากภาพถ่ายทางอากาศแล้วครับรวมทั้งการรังวัดระหว่างที่ดินจากสำนักงานที่ดินอำเภอบางละมุงและก็พยานแวดล้อมซึ่งปัจจุบันได้มีการนำรั้วเหล็กไปปิดล้อมอาคาร A ไว้เพื่อระงับการใช้อาคารและก็รอความคืบหน้าผลของการปฏิบัติทางกฎหมายครับ และก็ถึงแม้ว่าพัทยานะครับ ถึงแม้ว่าเมืองพัทยาจะได้ทำการเริ่มต้นกระบวนการออกคำสั่งทางปกครองแบบนับหนึ่งใหม่อีกรอบเพื่อให้เกิดความชัดเจนและก็ครอบคลุมทั้งในด้านเนื้อหาข้อมูลและก็หลักฐานประกอบเพื่อใช้ในการดำเนินการประกอบคำสั่งรื้อถอนอาคารที่มีการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตและให้อยู่ในพื้นที่สาธารณะครับ อีกทั้งการดำเนินการครั้งใหม่ยังมั่นใจว่าเจ้าที่ มีการทำงานอย่างรัดกุมและก็รอบคอบครับเนื่องจากว่ามีการปรึกษาในส่วนของกลุ่มกฎหมายและก็ด้านต่างๆอย่างรัดกุมครับ นะฮะ นี่ฮะอาคารที่ไปรุกที่แถวรุ่นของน้ำทะเลและก็รุกที่สาธารณะครับ และก็ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวว่าสุดท้ายเมืองพัทยาก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าในการจัดการปัญหาความการบุกรุกที่สาธารณะหรือแม้แต่จะดำเนินการเอาผิดต่อบ้านสุขาวดีเช่นเดียวกับการบุกรุกที่สาธารณะอื่นๆครับ และก็ที่สำคัญขณะนี้ถือว่าครบกำหนดระยะเวลาที่เมืองพัทยาได้ออกหนังสือปิดประกาศคำสั่งใหม่เพื่อให้ระยะเวลาแก่บ้านสุขาวดีในการอุทธรณ์คำสั่งและก็มีระยะเวลาของการดำเนินการตามระยะเวลาในการประกาศ สี่สิบห้า วันนับจากวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และก็เช่นเดียวกับการไม่ดำเนินการใดๆอย่างจริงจังเกี่ยวกับการรื้อถอนอาคารรุกล้ำแนวคลองสาธารณะ ปึกพลับนะครับที่ครบกำหนดคำสั่งและก็ศาลเองก็มีคำพิพากษาให้รื้อถอนยืนตามคำสั่งเมืองพัทยาที่ออกโดยถูกต้องครับรวมทั้งคลองนกจางหรือว่าคลองพัทยาใต้และก็กำแพงวัดช่องลมซึ่งมีการชี้แจงถึงมาตรการและก็การควบคุมอย่างจริงจังที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากว่าบ่งชี้ว่ามีหลักฐานชัดเจนแต่สุดท้ายก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมนะครับ นี่ฮะเขาก็มีภาพประกอบด้วยนะฮะ ว่ารุกล้ำอย่างไรบ้างครับ นะฮะ ให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ ท่านเจ้าที่เองก็อึดอัดลำบากใจแล้วครับแบบนี้ครับผม นะฮะทำงานยาก คือพูดง่ายว่าในแง่ของการทำงานเจ้าที่เองก็ทำตามคำสั่งของศาล ตามคำสั่งของท่านนายกเทศมนตรีเมืองพัทยานะครับ เมืองพัทยานี้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบพิเศษคล้ายๆกับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะมีนายกเมืองพัทยา ก็คือตอนนี้ก็คือคุณสนธยาคุณปลื้มครับ และทางนู้นก็อุทธรณ์พออุทธรณ์แล้วก็ ทางด้าน นี้เขาก็ให้มีการดำเนินการนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติม และก็ตอนนี้ก็ ชัดเจนแล้วว่าจะต้องมีการรื้อถอนแต่ก็ยังไม่มีการรื้อถอนแต่ประการใดครับ นี่คือความลำบากใจของการทำงานในเมืองไทยเราดีไม่ดีอาจจะต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ <laughs> หรือว่าต้องอาศัยคำสั่งของนายกหรือไม่ครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าของบ้านสสุขาวดีนี่ครับคือ ก็ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาถ้าเผื่อควรธรรมดาก็คงจะจบไปนานแล้วครับแต่นี่คือไม่ธรรมดา ก็ต้องมีพลังกำลังภายในอยู่พอสมควรแหละครับจึงสามารถยืนหยัดอยู่ในขณะนี้บางทีก็อาศัยเรียกว่าขั้นตอนของการอุทธรณ์ทำให้ขบวนการของกฎหมายนี่คือเขาก็มีสิทธิ์นะฮะตามกฎหมายแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ครับนะฮะและถ้าเผื่ออุทธรณ์แล้วทางศาลยืนยันนะฮะตามคำสั่งเดิมนะครับ ทางด้านเจ้าที่ของภาครัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปรื้อถอนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการรื้อถอนไม่มีความคืบหน้าแต่ประการใดครับก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนนี้เกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมจึงไม่มีความคืบหน้าครับ แม่นึกถึง ซีรีส์ดังของเกาหลีนะเป็นวินเซนโซนะครับทนายความมาเฟียนะครับ ซึ่งตัวทนายความมามาเฟียนี่มาจากอิตาลีแล้วก็มา ต่อสู้กับ เขาเรียกว่ามาเฟียในเกาหลีใต้นะครับ โอ้หนังเรื่องนี้สะท้อนถึงความไม่ปกติของสังคมเกาหลีใต้ได้อย่างดีมาก และก็ปรากฏว่ากฎหมายไม่สามารถเอาผิดได้ผลสุดท้ายก็คือต้องใช้ ใช้ภาษาคำว่าคนเก็บขยะต้องมากวาดขยะครับผม คือเอาคนชั่วมามาแก้ปัญหาคนชั่วครับก็คือใช้มาตรการที่เหมือนกับเป็น มาตรการนอกกฎหมาย แต่ว่าผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมครับ เข้ามาต่อสู้กันครับ เป็นซีรีส์ของเกาหลีที่โด่งดังมากทีเดียวนะฮะทนายความวินเซนโซนะฮะทนายความมาเฟียนี่ครับ อ่ะทีนี้เราก็ไปที่ผู้ที่มีความประสงค์นะครับอยากจะซื้อบ้านครับหลังจากที่ทำงานมาชั่วชีวิตอีกไม่กี่เดือนก็จะเกษียณอายุราชการแล้วครับก็อยากจะกลับมาอยู่ที่อุบลเราอยู่อมอไอแมะนะครับเพียงแค่สองตายายเพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบนะฮะมีงานทำอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับตัวเองก็เกษียณแล้วก็อยากจะอยู่ในตัวเมืองไปมาก็สะดวกนะฮะแต่ว่าบ้านไม่หลังใหญ่โตนักดูแลได้ง่ายๆสบายๆครับแนะนำไปที่นี่ฮะเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการหนึ่งนะครับ อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยซอยชยางกูลสี่สิบสี่ สองทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลังตอนนี้มีคนจับจองแล้วเรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเกตเองก็เลยมาต่อยอดสร้างเจริญทรัพย์โมเดิร์นสองอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำผราครับ และก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องซักล้างด้านหลังและก็ด้านหน้าจอดรถได้สองคันเหมือนกับโครงการหนึ่งครับ เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านเหมือนกันนะครับโดยวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคน ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ก็มีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับ รวมทั้งมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีมีระบบไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับ แล้วก็ภายในโครงการนะครับมีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับสวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่น น้ำประปาติดตั้งให้พร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านโทรหาคุณสุนันท์ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า ถ้าเผื่ออยากไปดูตัวอย่างของโครงการไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นหนึ่งหน้าวัดบ้านตำแย่นะครับซอยชยางกูลสี่สิบ สี่สิบสองครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อิซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Hover แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับแรงจัดเพราะว่า เขามีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับ ตัว สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าครับตัว หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า ในขณะเดียวกันเขาก็มีการปรับโฉมทั้งภายนอกภายในใหม่หมดจดครับ ดู แม่ดูดีมากทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงหรือว่าจะเป็นออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับและก็รวมถึงใหม่ล่าสุดคือตัว Mu X ตัวใหม่เป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับ เอ็ม พี วี ที่ตกแต่งอย่างสวยงามทั้งภายนอกภายในภายนอกนี่ดูสง่างามภายในดูฮารุฮาราครับประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานประหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ชั้นดีครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับได้นะครับเลือกทดสอบได้ครับที่อิซูซุตังปักภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับและคุณจะประทับใจครับ